สวัสดีครับพี่วง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราวงเสือใหญ่ครับ
ครับผมก็พี่หนุ่มอรรถพรนะครับ
ครับ
ในตำแหน่ง
ผมหนุ่มเสือใหญ่ครับร้องนำครับ
สวัสดีครับผมกวางเสือใหญ่ครับกีตาร์ครับผม
ครับพนารัก บุญเดชครับผม
มึงเดี๋ยวมึงไม่ไหน ขอโทษ
สวัสดีครับเมาครับเหมือน
อ้าวมาเข้าไปนอนไปบอกกันทำไม
เมาครับเมา
คุณเราเป็นมืออะไรนะ
มือกลอง
มือกลอง
ผมเอาเพิ่มเลย
ครับผมซึ่งเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่า พี่ไม่ได้รวมตัวเกือบ20 ปีประมาณนั้นคือ เป็นมายังไงคือหนึ่งแต่ละคน นอกจากพี่หนุ่มแต่ละไปทำอะไรกันมาบ้างครับ
20 ปีนอกจากผมไปทำซีรีส์แล้วอะไรมาครับกวาง
ผมก็จะอยู่สักเบื้องหลังซะมากกว่าครับเป็นโปรดิวเซอร์ให้ศิลปินนี้อัดกีตาร์ให้ศิลปิน
แต่เพลง
นะครับ
ใช่ครับ
ในห้องอัด
ใช่
ครับ
หนึ่งครับ
ผมก็ตระเวนเล่นดนตรีไปทั่วเลยครับ